อ้วนเอ้ย นอนอย่างสบายใจเฉิบเลยนะอ้วน อ้วง ชอบมานอนเล่นอยู่แถวนี้ล่ะอ้วงเอ้ย เห็นไหม เนี่ย นั่นก็เป็นหน้าบ้าน อ้วงชอบมาเล่นหน้าบ้าน อ้วงชอบมานอนเล่นหน้าบ้านใช่ไหมลูก หืม อ้วงชอบมานอนเล่นหน้าบ้านใช่ไหมครับ ตอนนี้อ้วงก็อายุ1 ขวบแล้วนะ โตเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว แล้วก็พุงก็ พุงไม่น้อย พุงไม่น้อย พุงใหญ่มาก ร้องอะไรลูก หน้าฝนนะคะ พื้นเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ มันชื้นเนาะ เพราะว่าเปียกฝนตลอดเวลาเลยนะ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนตะไคร่น้ำอะ เป็นแบบเนี้ย แต่พอหน้าร้อนหน้าหนาวก็หายไป ก็จะมีแค่เฉพาะ หน้าฝนนะ ที่เป็นแบบเนี้ย ชอบจังเลยนะ มานอนเล่นอยู่ตรงเนี้ย ชอบจังเลย มานอนเล่นอยู่ลานหน้าบ้านเนี่ย ชอบดูนั่นดูนี่ไงคะ เป็นแมวที่แบบ อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกอย่าง ป้าอ้อเอาหญ้ามาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย กินจนโกรนหมดแล้วเนี่ย ซ่ากินทุกวันเลย ปลูกหญ้าให้เขากินนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีพื้นดินไง มันก็จะเป็นแบบพื้นปูนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่มีหญ้าขึ้นให้เขากินนะคะ จริงๆก็มีเหมือนกันแหละหน้าบ้านน่ะ มันก็จะขึ้นแบบนิดๆหน่อยๆนะ อยู่ข้างถนนนะคะ ซ่าก็มีแอบไปกินบ้าง ตอนที่เวลา ใครออกนอกบ้านอย่างเงี้ย ก็จะเปิดประตูใช่ไหม เขาก็จะแอบไปกินบ้าง แต่ว่า ก็ แป๊บเดียวนะคะ ก็เอาเขาเข้าบ้าน เพราะว่า ขี้เกียจยืนเฝ้าไง <laughs> ถ้าเฝ้าก็นานอ่ะ เพราะว่าซ่าจะเล็มหญ้านานอ่ะ หญ้ากระป๋องนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์มาจากประเทศจีนนะคะ ก็เอามาปลูกเอง ปลูกให้ซ่ากินปลอดภัยเนาะลูกเนาะ กินหญ้าออร์แกนิกดีกว่า ก็กินจนเกือบหมดแล้วนะคะ กระป๋องนี้ก็ หลายวันละ 4-5 วันแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังเพาะกระป๋องใหม่อยู่นะคะ